สวัสดีค่ะ แอดสวัสดีเอฟซีทางช่องเด้อนะคะ มื้อนี้นะคะ เฮาก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะเนาะนะคะ แอดก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของพี่สาวฝั่งโขงนะคะ พี่สาวได้ให้ตัวเลขแนวทางมานะคะ เลขวิ่งนะคะ บนล่างนะคะ วิ่งตัวเดียวนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ก็ขอให้เอฟซีทางช่องนะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทาง เอาไปพิจารณาเอาก็แล้วกันนะคะ ค่ะ ก็มีเข้าแน่หลุดแน่นะคะ ของพี่สาวนะคะ ของพี่สาวนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งสถิตินะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่งวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวบ่เสียเวลามาเบิ่งกันเลยนะคะ นี่นะคะ ชัดกันบ่พี่น้องนะคะ นี่นะคะ ตั้งแต่ 1 พฤศจิมานะคะ ให้ 1 ออก 51 นะคะ 16 พฤศจิวิ่ง 0 ออก 90 นะคะ วันที่ 1 ธันวาวิ่ง 2 ออก จำบ่ได้นะคะท่านผู้ชม <laughs> จำบ่ได้ วันที่ 16 ธันวานะคะ วิ่ง 7 ออก 57 นะคะ วันที่ 30 วิ่ง 4 ออก 44 นะคะ แล้วก็วันที่ 17 มกราปีใหม่นะคะ วิ่ง 7 ออก 79 นะคะ ออก 79 นะคะ แล้วก็ 1 กุมภานะคะ 1 กุมภานี่นะคะ วิ่ง 8 ออกตัวใดเนาะ จำบ่ได้นะคะท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ วันที่ 16 กุมภาวิ่ง 3 ออก 43 นะคะ แล้วก็มาหลุดนะคะ สองงวด วันที่ 1 มีนานะคะ วันที่ 1 มีนากับ 16 มีนาที่ผ่านมานะคะ หลุดนะคะเนาะ เข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวด หลุด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ 10 งวด หลุดสี่งวดนะคะ เลขวิ่งนะคะ ตัวเดียวนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวนะคะ เป็นที่จะจับตามองนะคะเนาะ สายวิ่งสายรูดสายแล่นนะคะ บ่ควรพลาดเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็งวดวันที่ 1 เมษายนนะคะ 67 วิ่ง 1 นะคะ เฮาก็มารอลุ้นนะคะ ว่าจะออกตัวไหนนะคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะคะเนาะนะคะ งวดที่ผ่านมาก็คือบอกแล้วนะคะเนาะว่าหลุดนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของพี่สาวฝั่งโขงนะคะ พี่สาวเพิ่นก็บอกว่า ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ที่เฮ็ดให้อันนี้นำเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่า พี่สาวจะจับคู่ให้ตัวไหนนะคะ ค่ะ วันที่ 1 นะคะ ขยับมาก่อนพี่น้อง วันที่ 1 เมษายนนะคะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ เอฟซีทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เป็นห่วงนะคะ สุขภาพนะคะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อนะคะ ก็ช่วงนี้บ่สบายดูนะคะ บ่สบายดู เป็นบ่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คือว่านะคะ ตกปีบ่ดีก็บ่ดีนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเฮาว่าดีก็ดีคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นะคะ พี่สาว ค่ะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ พี่สาวนะคะ จากฝั่งโขงเด้อนะคะ เพื่อนบ้านเราเองนะคะ ที่ได้เอาตัวเลขแนวทางมาแบ่งปันนะคะ บนล่างวิ่งรูดนะคะ วิ่งตัวเดียวนะคะ วิ่งตัวเดียวเลขวิ่งนะคะ เพิ่นว่าเลขวิ่งเงินล้านก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่วิ่งเงินล้านเนาะค่ะเนาะ ทุนทรัพย์เราไม่เยอะนะคะ บนล่าง วิ่งนะคะ บางท่านนะคะ เข้ามานะคะ คลิปที่มันหลุดนะคะ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อนะคะ เพิ่นเข้ามาสองสามงวดจังซี่นะคะ เฮามาติดตามงวดแรกก็หลุดไปเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็เป็นดวง อยู่ที่ดวงนะคะ อยู่ที่ดวงนะคะ หนึ่งตัวเดียวนะคะ อยู่ที่ดวงของเฮานะคะ จับคู่นะคะ มี 14 14 19 นะคะ 15 นะคะ แล้วก็เลขสามตัวนะคะ เพิ่นให้มานะคะ 914 เด้อค่ะ พี่น้องนะคะ นะคะ 914 นะคะ คันบ่มักนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ที่พี่สาวเพิ่นจับให้นะคะ ก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวที่เฮามักได้เด้อนะคะ พี่น้องนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เว้าเอาเวลานะคะ เวลาขอให้เวลาขอแค่ 8 นาทีแค่นั้นนะคะ เบิ่งให้จัก 3 นาทีก็ยังดีนะคะ 1 นาทีก็ดีนะคะเนาะ เบิ่งให้เท่าใดก็ดีเท่านั้นเนาะค่ะ ใจนี่อยากเอาเบอร์ เอาอันตัวเลขนะคะ ขึ้นหน้าจอให้เอฟซีได้เบิ่งเลยนะคะเนาะ นะคะ บ่อยากเว้าคือกันเนาะค่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดบ่ได้นะคะ ต้องเว้าเอาเวลานะคะเนาะ นะคะ ถึงสร้างรายได้นะคะ ค่ะ เอาละค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เมษายนนะคะ 2567 นะคะ ตัวเลขแนวทางจากพี่สาวฝั่งโขงนะคะ บนล่างวิ่งนะคะ 1 ตัวเดียวนะคะ 1 ตัวเดียว จับคู่ 14 15 19 นะคะ 14 19 15 นะคะ เน้นที่ 9 นะคะ 914 พี่น้องนะคะ เน้นที่ 914 เอาหวดไว้เลยนะคะ เน้นที่ 914 เด้อนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับเอฟซีนะคะ เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมเด้อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องนำแน่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดตัวเลขแนวทางจากทางช่องเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ เอาละค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แอดก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ไปพร้อมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ